สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ด้านซ้ายก็เป็นซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สี่สิบเอ็ด ส่วนด้านขวานะครับ เป็นซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สามสิบห้าทับหนึ่ง ด้านหน้ามองไกลๆนะครับ ก็เป็นอุโมงค์แยกมไหสวรรค์ รถที่วิ่งอยู่ในอุโมงค์ก็ไม่เยอะนะแต่ว่ารถที่อยู่ด้านข้างของปากอุโมงค์นะครับ ก็จะมีจำนวนหนาแน่นสักหน่อย ก็เป็นช่วงแยกมไหสวรรค์ หันหลังกลับมานะครับ ด้านซ้ายเป็นธนาคารกสิกรไทย บริเวณนี้นะครับ มีการปิดเบี่ยงจราจรนะ ตั้งแต่ช่วงด้านหน้าของบิ๊กซีดาวคะนองนะครับ จนไปถึงบริเวณแถวซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซอย สี่สิบเอ็ด หรือว่าช่วงแยกจอมทอง ตรงนี้ก็เป็นงานต่อเนื่องนะครับ ในสัญญาที่สี่ แล้วก็สัญญาที่ห้านะครับ สัญญาที่สี่ก็เป็นช่วงสะพานพุทธมาจนถึงดาวคะนอง ส่วนสัญญาที่ห้าก็เป็นดาวคะนองไปถึงครุใน คลิปนี้ผมจะพามาชมงานก่อสร้างนะครับ มาอัปเดต สถานีดาวคะนอง รถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดก็ได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก หนึ่งช่องจราจรชิดเกาะกลาง บริเวณด้านหน้าบิ๊กซีดาวคะนอง จนไปถึงซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สี่สิบเอ็ด ระยะทางนะครับประมาณ ห้าร้อยสามสิบ เมตร เพื่องานก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่ง แล้วก็สถานีดาวคะนอง ก็จะปิดเบี่ยงจราจรนะครับ แบบนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มีผลทำให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ สาม ช่องทาง ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับ อาคารจอดรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจร ความคืบหน้าในสัญญาที่ห้านะครับ ช่วงดาวคะนองไปถึงครุใน ณ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความก้าวหน้างานโยธาทำได้ สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมขยับมานะครับ อยู่บริเวณแถวสะพานลอยด้านหน้าตลาดดาวคะนอง งานก่อสร้างก็ไม่ได้เริ่มเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็น งานที่ปิดเบี่ยงจราจร แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน รื้อนะครับพวก สาธารณูปโภคต่างๆนะพวกท่อประปา ระบบไฟฟ้านะครับ ที่ขวางทางการก่อสร้าง รถก็วิ่งมาจากบางปะแก้วจอมทองนะครับมุ่งหน้าไปทางมหาสวรรค์วงเวียนใหญ่ สถานีดาวคะนองก็เป็นสถานีแรกนะครับ ที่เป็นแบบยกระดับนะ ในช่วงสุดต่อขยายนะครับเตาปูนไปถึงครุใน เนื่องมาจากว่า ต้องลดระดับต่ำลงนะครับเพื่อให้รถไฟฟ้านะครับที่มุดมาจากใต้ดินนะตัวขบวนรถไฟฟ้าก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นเป็นลอยฟ้าไปยังสถานีดาวคะนอง เพื่อไม่ให้เป็นปัญหานะครับในการวิ่งของรถไฟฟ้า เพราะว่าระยะทางจากใต้ดินนะครับขึ้นบนลอยฟ้าเนี่ยมีระยะทางไม่ยาวมาก ตรงนี้ก็เป็นคลองบางสะแก ก็มีจุดเข้าออกมีอยู่สองจุดนะตรงนี้เป็น งานก่อสร้างทางเข้าออกนะครับ ในช่วงฝั่งขาเข้า สถานีดาวคะนองนะครับเดิมก็ชื่อว่าสถานีจอมทอง ก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อความเหมาะสม มีจุดขึ้นลงทั้งหมดสองจุดดังนี้จุดที่หนึ่งก็จะอยู่บริเวณอาคารพาณิชย์สี่ชั้นใกล้กับคลองบางสะแก ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินฝั่งขาเข้า และจุดที่สองนะครับก็จะเป็นบริเวณอาคารพาณิชย์สองชั้นใกล้กับคลองบางสะแก ในด้านฝั่งขาออก ตรงที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นในด้านฝั่งขาเข้านะ ก็จะเป็นจุดที่สอง ส่วนฝั่งตรงข้ามผมนะครับจะเป็นตึกสีชมพูนะตรงนั้นก็ต้องมีการรื้อทุบนะครับ เป็นร้าน ดูแล้วเป็นร้าน คาเฟ่นะหรือเป็นร้านคาราโอเกะนะชื่อเวกัส ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในด้านฝั่งขาออกที่มีทางขึ้นลง สถานีดาวคะนองก็มีทางขึ้นลงนะครับเพียงสองจุดเท่านั้นนะ ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร สิบ สถานี และเป็นโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร อีก เจ็ด สถานี ภาพรวมความก้าวหน้าทั้งโครงการนะครับ ณ สิ้นเดือนมีนาคม ทำได้ สามสิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ในด้านฝั่งขาออกนะครับ รถก็มุ่งหน้าไป บางปะแก้ว ด้านฝั่งที่ผมเดินอยู่นะครับ ด้านหน้าซ้ายมือก็จะเป็นจุดที่มีการ รื้อทุบอาคารนะครับ เพื่อสร้างทางเข้าออก ในด้านฝั่งขาออก ก็เป็นร้านคาเฟ่เวกัสนะครับ ที่เขาย้ายมานะ สีส้มๆนะครับ ย้ายมาจาก จุดที่อยู่ริมคลองนะครับ คือด้านนี้นะ ฝั่งตรงนี้นะครับ จะถูกรื้อทุบ ก็ย้ายมานะครับ ขยับมาหน่อยนึง ตอนนี้ก็ปิดนะครับ ทางเข้าออกแล้ว ก็มีการกั้นพื้นที่ ก็จะเป็นจุดที่มีการก่อสร้าง ทางขึ้นลงนะครับ เข้าออกสถานี ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกในจุดที่หนึ่ง ตอนนี้ผมเดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไปทางด้านซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินซอย สี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็เป็นคลองบางสแกนะครับ เป็นจุดที่เป็นประตูน้ำนะ เชื่อมต่อกับคลองดาวคะนอง ตอนนี้มีการปรับปรุงประตูน้ำอยู่ ผมเดินมาถึงคลองดาวคะนองนะครับ วันนี้ก็น้ำดีนะ น้ำดูใสสะอาด เปิดน้ำเข้ามานะครับ บางวันก็น้ำดำมากเลย มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเที่ยวชมในคลองดาวคะนอง ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นประตูน้ำบางสแก นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีดาวคะนอง ก็เป็นสถานียกระดับนะครับแบบสองชั้น ก็เป็นสถานีเดียวนะครับที่เป็นแบบสองชั้น ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ